ผม ชื่อแก้วครับ ผมรักบ้านของผมมากที่สุดเลย เพราะว่ามีที่ให้เดินเต็มไปหมด อยากรู้ใช่ไหมครับ ว่าผมเดินไปไหนบ้าง ผมเดินไปกลับบ้านโรงเรียนทุกวัน ตอนเย็นก็ไปรับผักจากพ่อ แล้วก็เดินไปส่งแม่ที่ตลาด จากนั้นก็เอาปิ่นโตไปส่งตากับยาย บางครั้งก็มีบ้างที่ต้องวิ่ง เพราะไอ้ขาวมันดุเหลือเกิน แต่ไม่เป็นไร เพราะผมก็ยังคงเดิน ด้วยสองเท้าเปล่าๆคู่นี้ เหมือนกับทุกวันที่ผ่านมา และยังคงต้องเดินต่อไปเหมือนเดิม เหมือนทุกทุกคน